ไปไหนกัน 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 สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็คือวันสุดท้ายเนาะที่เราจะเที่ยวที่ชุมพร วันนี้เราจะเดินทางไปประจวบแล้ว ไปไร่ทวีการนั่นเองนะครับ ขอเดินทางก่อนวันนี้เดี๋ยวใกล้ๆถึงไร่ทวีการ เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เราก็จะถึงตัวอำเภอทับสแกเนาะผ่านวัดหงส์เราก็ขอแวะว่าวัดหงส์หน่อย เอาเป็นสิริมงคลในการเดินทางเนาะจะได้ปลอดภัยทั้งไปทั้งกลับ ไม่ว่าจะทริปไหนก็แล้วแต่นะครับ ถึงแล้วป่าสนเมืองแร่ป่าสนบ้านเมืองแร่นี่นะทุกคนป่าสนของแท้ นี่คือ ป่าสนเมืองแร่นั่นเองเป็นหมู่บ้าน ถึงแล้วครับทุกคนน้ำตกห้วยยางนั่นเอง เรามาสแตมป์สมุดกันอีกแล้ว สวัสดีครับ แตมป์สมุดตรงไหนได้บ้างครับ
สมุดได้ที่นี่เลยครับ
ได้ครับ อันนี้ปีกี่เดือนนะครับ
น่าจะอีกประมาณเดือนกว่าๆน่าจะเปิดปิดประมาณ2 เดือนกว่า
อ๋อ
ตอนนี้ปิดประจำปีด้วยแล้วก็ภัยแล้งด้วย
พอดีเลย
กี่เดือนครับเนี่ย น่าจะประมาณ2 เดือนกว่าครับ
หน้าฝนเลยครับเปิด
ใช่
ขอบคุณครับ
น้ำมันแห้งเลยครับพี่
แห้งเลย แห้งประมาณ2 เดือนนะครับ
อ่ะนี่นะครับทุกคนเราสแตมป์วันเที่ยวเรียบร้อยตอนนี้ปิดทำการอยู่นะครับเป็นปิดประจำปีด้วยพอดีจังหวะพอดีกันแล้วก็แล้งเนาะไม่มีน้ำให้เล่นแล้วก็แวะเข้ามาสแตมป์สมุดอย่างเดียวเดี๋ยวไว้ครั้งหน้าดีกว่าเนาะครั้งหน้าถ้าเราผ่านมาแถวนี้เดี๋ยวเราแวะเข้ามาดูน้ำตกอีกทีหนึ่งแต่คงไม่ใช่หน้าร้อนหน้าร้อนหน้าน้ำตกน่าจะไม่มีไว้ที่ต่อไปเราจะยิงยาวไปแล้วจนถึงที่พักเราเลยไม่รู้กี่โมงเหมือนกัน เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางเข้าที่พักกันแล้วแต่ก่อนจะเข้าที่พักมันจะผ่านตรงเขื่อนก่อน เขื่อนปราณบุรีเราแวะเข้าไปดูแกะกันก่อนก่อนเข้าที่พักเอ้ยแพะไปดูแพะกันก่อน เอ้ยแกะเอ้ยถูกแล้ว แวะไปดูกันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าที่พักกัน นี่แดด 5:20 ยังแรงอยู่เลยแต่บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ซ้ายขวาเขา ก็อีก10 โลถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีแกะมีจะคนเอาแกะมาเลี้ยงตรงนั้นหรือเปล่าไว้ไปเจอกันตรงนั้นเลยครับไปจู้นี่นะเราเห็นสันเขื่อนกันแล้ว มองจากตรงนี้นะยังไม่ถึงนะนู่นเขื่อนปราณบุรี ไม่รู้ว่าเขื่อนน้ำเยอะหรือเปล่า เห็นไหมเห็นไหม บรรยากาศดีเลยแล้วข้างหน้าแบบเขาแบบซ้อนแบบโคตรซ้อนอ่ะ นี่ ทุกคนเราพามาดูแพะ แต่เราน่าจะเข้าผิดทาง หรือเปล่า น้องเข้าตรงฟาร์มพี่ อันนั้นน่ะคือฟาร์มเขา ไป ขี่ ADV ไงประเด็นน่ะนี่น่ะเอาสมฐานะหน่อยแมปทรายเรียบร้อยเฮีย ทุกคนเราพาไปดูแพะแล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 ะกันนะจ๊ะละละ ฮิฮิว โอ๊ย อืม อืมอืมอืม ไม่รู้
ไม่ติดกับยา
อะไรใส่เสื้อสีแดงเฉยๆทำไม นี่ลูกแพะ โคตรสดชื่นลมโคตรเย็น เดี๋ยว นู้นก็ได้ โอ้โห อ้วน <laughs> ไปไหนกัน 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 ไปไหนกันจะ เพิ่งมานี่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 อ้วนเอาไป
นั่นนะมันเอาเขานี่
อ้วนเอาไป เอาไปก้านหนึ่ง ก้านเล็กก็ได้
เขามาให้แล้วเขาก็ปล่อยเลยกู
เอาล่วงอันหนึ่ง เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย โอ้ยโอ้ยดึงกันเบาๆโอ้ยโอ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยโอ้ยใจเย็นดิเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นดิ
ว่าล่ะเขาดำลง
ปล่อย โอ้ยดึงกันเบาๆอุ้ยดูยืนด้วย อย่าแย่งกัน ค่อยๆกินโอ้ย โอ้ยโอ้ยพอแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบาๆ เบาๆ เบา อ้าวถ่ายกันหมดเลยสามคนทีนี้ หนึ่งสองสาม อ้วนถ่ายไหม มันหันมาให้เราถ่ายด้วยหนึ่งโอเค สวยแจ๋ว เรากินอะไร พี่เขาบอกเราเคี้ยวไม่หยุดเลยกินอะไรเรา ทุกคน GPS มันพามาบุกมาทางนี้หลังจากดูแกะแต่ละทาง กลัวไม่คงคอนเซ็ปต์ไม่หลงก็เลย แต่ทางนี้5 กิโลก็เหนื่อยเอาเรื่องนะทุกคน ถึงแล้วเลี้ยวซ้าย นี่โครงการ 1,200 กิโล
2 กิโล จะ200 โล
12,000 12 12 โลเหรอ เชีย
จะทำถนนแล้วเหรอ
เราก็ถึงไร่ทวีกาญจน์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้เราก็จะปักสมอกันที่นี่ไร่ทวีกาญจน์นั่นเองนะครับ เราไปชมบรรยากาศยามเช้ากันดีกว่าครับผม ที่จริงแล้วเราจะมากางลานนี้กัน แต่วันที่เราไปถึงก็มืดแล้วไม่มีใครมากางเต็นท์เลย ที่พักก็เลยแนะนำให้ไปกางอีกลานหนึ่งที่ดีกว่า ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากจุดบริการของที่พัก และห้องน้ำค่อนข้างดีกว่าอีกลาน
เอาละครับเพื่อนๆ เราก็ออกจากที่พักกันเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้กำลังเดินทางกลับมาแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โดนัทสไตล์ด้วยนะ ทริปหน้าจะไปไหน จะพาไปเที่ยวไหน ติดตามกันไว้เนาะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันครับ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ